นี่มาต่อคลิปที่สองนะ ตรงนี้มันยังมีอยู่หนึ่งช่องตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ หรือใครจะพอแค่นี้ก็ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่มันก็ยังไม่ครบแหละ แต่มันมันมีความ ไม่สวยไหมอ่ะ ตรงนี้มันก็จะไม่เกี่ยวนะคะ แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะให้มันครบทุกหลักอ่ะ ตรงหลักที่เราขึ้นโค้งๆแบบเนี้ย โค้งๆเห็นไหม เราก็ต้องถักมันไปด้วย ถักโซ่หนึ่งนะ แล้วเราก็ไปปัก เป็นกลีบสุดท้ายนะคะ ตรงนี้นะ อันนี้ จบ จบทุกกลีบ วิธีการจบก็เหมือนกับเราจบกลีบทั่วๆไปนะคะ จบกลีบอื่นๆ จบยังไงก็จบเหมือนกันเลยนะ แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ อันนี้ก็ตัดออกไปเลย อันนี้ก็จะเก็บหางได้นะคะ เก็บหางได้ ก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ เราจะม้วนไปทางไหนก็ได้นะ แต่เราจะใช้วิธีการเย็บนะคะ ม้วนก็ ม้วนมาทั้งหมดเลยแล้วเย็บทีเดียวก็ได้ เนี่ย เพราะว่า ข้วนมัน ข้วนมันเล็กนิดเดียว ข้วนมันไม่ได้หนามากนะ นี่นะคะ แล้วเราก็เย็บได้เลย เข็มมันใหญ่ไปไหมเนี่ย เข็มใหญ่มาก จะผูกก่อน อันนี้ไม่ต้องกลัวนะ เย็บไม่สวยก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเราเอา เอาข้วนมันมาปิด คือหาเข็มไม่เจอ แต่ว่าเห็นอันนี้ก็เลยใช้อันนี้ เย็บประมาณนี้แหละ อันนี้เราก็จะ พันเนาะ เขาเรียกว่าพันใช่ไหม พัน เพื่อที่จะ ลูด ให้มันอยู่อ่ะ เหมือนเราผูก อ่ะ มันจะดูขี้เหร่ขี้เหร่นิดนึงนะ เพราะว่ามันโล้นๆ มันยังไม่มีจุกใช่ไหม มันยังไม่มีข่วนแบบนี้ใช่ไหม มันก็เลยดูแบบ ยังไงยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวลองใส่ข่วนลงไปสิ เดี๋ยวเรามาถักข่วนนะ พันนิ้วนะคะ สอดเข็มแล้วก็ควักเข้ามา ถักโซ่สาม ถัก เอฟ สิบสอง สิบสองหลักนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็สิบสอง แล้วก็ลูดนะคะ ลูดห่วง ปักเข็มนะ ปักเข็มไปตรง เอฟ แรกนะคะ พับหางด้ายด้วยนะ แล้วก็ควักออกมาจบ ขึ้นโซ่ ขึ้นโซ่สองนะคะ ตรงนี้เราก็ปิ้น ปิ้นนะ เราเราจะถักทีนะคะ ก็คือพันหัวเข็มครั้งหนึ่ง แล้วก็ ปักลงไป ก็คือให้มันได้สิบสองหลักเท่ากัน ก็คือตรงนี้เราจะถัก F นะ แถวที่สองเราจะถัก T นะคะ พันไปแล้วก็ ปักเข็ม แล้วก็ควักผ่านมาเลย พันหัวเข็มปักลงนะคะ ควักเข้ามาแล้วก็ควักผ่านมาเลย แบบนี้นะ ได้กี่หลักแล้ว สี่ ลืมลืมถักที ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็สิบสอง พอสิบสองเราก็ไปปักตรงทีแรกตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ควักมา จบ ถักโซ่ไว้ก่อนหนึ่ง ตัดหางได้ จะได้เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะ เราถัก X นะคะ ถัก X ให้รอบ X ก็จะสิบสองเหมือนกันนะคะ สิบสองครั้ง นี่ พอสิบสองแล้วเราก็ ปักไปที่ X แรก แล้วก็จบนะคะ ควักผ่านโซ่หนึ่ง ตัด เสร็จแล้ว จะเป็นแบบนี้ เก็บ ไหมตัวนี้มันจะเป็นไหมนิ่มๆนะคะ ไหมมันจะไม่แข็งนะ นี่นะคะ ก็เรียบร้อย แล้วก็มาใส่ตรงนี้ แล้วเราก็จะสวมมันลงไป สวมลงไปประมาณนี้ นี่นะ เรียบร้อย แต่คราวนี้เราต้องติดกาวนะ ไม่ติดกาวไม่ได้ แล้วก็ค่อยๆเอาเขาลงไป มันมีโอกาสที่จะหลุด ติดกาวเพื่อความปลอดภัย อันนี้ดอกจะเล็กหน่อย เพราะว่าใช้แค่ เราขึ้นอยู่ที่โซ่ยี่สิบห้านะคะ อันนี้จะใหญ่หน่อย เพราะว่าเราขึ้นอยู่ที่โซ่สามสิบ ก็จะประมาณนี้ ดอกเล็กกับดอกใหญ่ อันที่จริงก็ไม่ถนัดถักดาวเรืองแบบนี้นะคะ ไม่ถนัด นี่แหละ พอถักก็จะได้ประมาณนี้ แต่ว่า ถ้าเราถักบ่อยๆ มันก็จะทำให้งานเราอะดูดีขึ้นนะคะ เราก็จะรู้จังหวะว่า ข้อผิดพลาดมันอยู่ตรงไหน เราก็จะ ทำออกมาได้ดีนะคะ อันนี้ครูก็ว่ามันก็ยังไม่ค่อยสวยนะ แต่ถ้าเกิดว่าถักไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะสวยเอง หรือมันก็จะดีขึ้นเองนะคะ เลือกเอานะว่าจะดอกเล็กหรือดอกใหญ่ เพิ่มจำนวนเอา เพิ่มจำนวนหลักก็ได้ เพิ่มจำนวนตั้งแต่ต้นเลยก็ได้ เพิ่มโซ่เอา ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ดอกดาวเรือง มีสองคลิปนะ เพราะว่าคลิปมันยาวนะคะ ก็เลยทำสองคลิป มันจะได้ละเอียดนิดนึง